ให้เขา
อืม สวัสดีครับผมสวัสดีครับญาติธรรมสนมนิววาไรตี้ทุกท่านทุกคนสวัสดีคนดีมีน้ำใจสำลีคนดีมีน้ำใจทุกท่านทุกคนนะครับตอนนี้นะครับเรามาบุกโอ้โหบุกครัวคนสำลีคนดีมีน้ำใจ ดูขี้โพนกันครับก่อนอื่นจะดูกับเขาดูขี้โพนกันก็
โพนออกโพนออก
<laughs> ขี้โพนออกกับพี่น้องเอ้ย ขออย่างนะครับ
ทอดประตูทอดประตูครับ
ป้าอย่างล่ะ ปลาทูโอ้โหอาหารนี่อาหารจานโปรด ใครรู้ไหม อาหารจานโปรดของใคร
ท่านสมชาญ
รู้ป่ะ อา อาหารจานโปรดท่านสมชาญ
สมชาญ
มหาเฮงครับมือนี่สิเฮงเฮงบอปลาทูสิเฮงบอมาดูกันครับวิธีทอดปลาทูให้กรอบให้อร่อยคุณสำรีจัดไปหน่อยลีลาเด็ดๆหน่อยอ่ะ
ทอด ทอดนานๆทอดนานๆเอออยากให้ไหม้ก็ทอดโดนๆอยากให้ไหม้ก็ทอดโดน
ถอดจังไหน ถอดนั่นๆถอดดนๆอยากให้ใหม่ๆมันถอดดนๆไม่ไม่เอาไม่ไม่
ๆอยากให้
ไม่เอาไม่ไม่ได้ไหม
ได้แต่ทอดนานๆแม่ทอดนานๆ
ไม่ไม่ไม่เอาไม่ไม่ ทอดไม่ไม่ไม่ทอดไม่ไม่
ไม่ทอดไม่ไหม้
<laughs> เมื่อกี้โอ้ยกี่โบนโลกกับกี่โบนโอ้โห อ่ะนี่ฮะโอ้โหได้กินมาน้อนี่
ทอดนานๆมันไม่ทอดโดนๆ
เอาละนี่ก็คืออาหารจานเด็ดป้าทู่ทอดครับฝีมือของซัมลี่คนดีมีน้ำใจครับโอ้โห
ทอดนานๆ
วันนี้มาบุกครัว พ่อครัวเชฟดูก่อนดูพุ่งโอ้โหถ้าลง YouTube โดนตัดแน่นอน <laughs>
คนท้องเนาะ
อาจิกรี
แต่บอกว่าผู้ชายมันไม่เป็นไรมันไม่ใช่ผู้หญิง
อาจิกรีจิกรี อ่ะใกล้เสร็จยัง
เสร็จแล้ว
ใกล้เสร็จเดี๋ยวบอกอ๋อ
เดี๋ยวจะเอากรอบไหมล่ะ
อ่ะจะเอากรอบไหมก็ต้องเอากรอบที่เอากรอบกรอบ
ไม่ใช่ถามท่าน
กรอบกรอบไม่ไหม
ท่านสมชาญเขากินกรอบหรือกินไหม
เฮ้ยผมกินที่ผมกินด้วย
บอก
กรอบกรอบไม่ไหม
เอากรอบกรอบไม่ไหม
โอเคครับโอ้สมชาติไหนสมชาติสมชาญครับผมสวัสดีครับผม
ก็ทิ้งไว้นั่นแหละ
คนนี้คือสมชาญมหาเฮงครับช่อง YouTube จะฝากติดตามด้วยนะครับฝากกระทืบด้วยฮะไม่ใช่กระทืบของคุณสมชาญนะครับกระทืบไลค์กระทืบช่องให้หน่อยนะครับโอ้คนดูเป็นหืมเกือบล้านฮะอืมล้านไม่ใช่ล้านวิวนะฮะ
คือช่อง
หัวล้านดูครับ <laughs>
คนหัวล้านนั่งดูอยู่คนนึง
เออหัวล้านนั่งดูหนึ่งคนเป็นไงวันนี้มาที่บุกมาที่บ้านของบ้านสำลี ยูทูบเบอร์บอกหวยบอกเลขเด็ดวันนี้มีอะไรเลขเด็ดมาบอกมาฝากกันไหมระหว่างสำลีคนดีมีน้ำใจกับช่องช่องของคุณมหาเฮงเนี่ย อืมงวดนี้เอาบอกงวดนี้ก่อนเดี๋ยวให้กินปลาทูเดี๋ยวให้กินปลาทูสองตัว อืม
งวดนี้งวดนี้เน้นนะฮะ
เน้น
ทีนี้
เน้นอะไรเน้น
นี่ฮะ
หก เน้นหก
ครับ
หกแล้วอะไรอีก หก
หกแล้วตามไปด้วยนะ
หกแล้วตามด้วย เก้า แสดงว่าหกเก้าใช่ไหม โอเคเน้นเลยนะหกเก้า
เน้นเลยฮะ
ตัวเดียว
ตัวเดียวสองตัวดิสองตัวดิ
ตัวเดียวโดดๆสองตัว
หกกับเก้ากับสองตัว
เอารวมกันเลยไหม
อ่ารวมกัน
รวมกันหกเก้าดูกับมหาไม่ใช่มหาสิ <laughs> วันนี้คนดีสำลีคนดี
คนดีที่แรงน้ำใจ
มีน้ำใจนะไม่แรงนะไม่แรงน้ำใจดูน้ำใจก่อนนะฮะ บอกเด็ดๆมา งวดนี้งวดวันที่สิบหกพฤษภาคมฮะ
หกสามไป
สามไป
หกสามเม็ดเดียว
สามอย่างสามเม็ดเดียว
หกสาม
เม็ด หกสาม หกสามสำลีบอกหกสามนั่นนี้ หกเก้า อันนี้ลืมชื่อช่องแต่ก่อนเป็นช่อง เสถียรทีวีเปลี่ยนเป็นชื่อ นำโชคมหาเฮง อืมแม่นบ่
แมนแล้ว
แม่นแล้วครับ <laughs> อ่ะ งวดนี้
จัดไปเลย
จัดไปเลขหยัง
สองศูนย์
สองศูนย์
โอ้ให้ฮอตสามตัว
ให้หัวสามตัวบ่
ให้เก้าสองศูนย์เลย
เก้า เก้าสองศูนย์ เนาะ
ครับ
อ้าวช่อง
นำโชคมหาเฮง
นำ นำโชคมหาเฮงนะครับเด้อพี่น้องนำโชคมหาเฮงวันนี้สนมนิวารตี้บุกนะบุกสามช่องเลย <laughs> เอาช่องนำโชคมหาเฮงได้ให้ ห้า สองศูนย์ แม่นบ่โอ้เก้าสองศูนย์เออแต่มีเก่าอยู่ตลอดเนาะมีเก่าอยู่ได้เออมีสองมีเก่าเนาะโอเคเนาะอืมเอาละนะฮะเราได้เลขเด็ดจากช่องต่างๆไปแล้วนะครับสามช่องช่องเอ่อ
เก้าสองศูนย์
นำโชคมหาเฮงแล้วก็ สมชาญเนาะ สมชาญซื้อซองยังเกาะ ฮะ สมชาญลืมซื้อซองบัดนี้
เฮงรวยรวย
<laughs> ฮะ เอออะไรเฮงเฮง
มาหาเฮง
เออมหาเฮงเออมหาเฮงเออแล้วก็สำลีคนดีมีน้ำใจครับเอออาจจะถอดไข่กินน้ำตีนี่
สองพันยี่สิบไข่
อะโช โฮโฮอะโช สามไข่ครับพี่น้อง
สี่สามไข่
วันนี้เป็นพ่อครัวเองนะปกติใช้เมียนะครับอ๋อ วันนี้ทำหน้าที่ของเพื่อนที่ดีว่างั้นเฮ้ยเฮ้ย
สี่ไข่ สี่ไข่พออยู่เนาะ
สี่ไข่บ่ เอาสี่ไข่เลยบ่
สี่ไข่สี่ไข่สี่ไข่เนาะสี่ไข่เนาะ
อ๋อสี่ไข่เอ้สี่ไข่ดอง <laughs> เอาล่ะเดี๋ยวอีกสักครู่เราจะชิมอาหารอันนี้สนุกสนานเรื่องของตัวเลขบุกครัวของคนสำลีคนดีมีน้ำใจสมชาญมหาเฮงด้วยนะครับแล้วก็เสถียรทีวีอ๋อไม่ใช่สินำโชคมหาเฮงนะครับเอ้าวันนี้สนมนิววาไรตี้นะครับทุกช่องฝากทุกทั้งสามทั้งสี่ช่องทางด้วยนะครับติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีนะ เอาเอาสวัสดีครับสวัสดีครับนะครับทางนู้นก็สวัสดีด้วยนะครับวันนี้มาทางข่าวนะครับก็มาที่บ้านของสำลีด้วยมาทานข้าวอะไรนะอ่าฮะเอาโอเคครับผมสวัสดีครับทุกท่านทุกคนนะครับฝากกดติดตามกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับดีวาไรตี้สำลีคนดีมีน้ำใจมหาเฮงครับแล้วก็นำโชคมหาเฮงเช่นเดียวกันสวัสดีครับ